นม 5 ชนิดนี้ที่เหมาะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยววันนี้คุณแม่ตั้งครรภ์ไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะ วันนี้จะพูดถึงนมที่เหมาะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ คุณแม่ตั้งครรภ์นะคะทำไมจะต้องดื่มนมจำเป็นไหมสำหรับการดื่มนม ถามว่าจำเป็นไหมก็จำเป็นเหมือนกันนะ เพราะว่านมเนี่ยมีแคลเซียมสูง แล้วก็มีโปรตีนที่สูง คนท้องควรจะดื่มนมให้ได้วันละประมาณ 1-2 แก้ว อาจจะน้อยกว่านี้หรือไม่ควรที่จะมากกว่านี้นะคะ เพราะว่าถ้าดื่มมากเกินไปเนี่ยโอกาสที่ทารกในครรภ์เมื่อเกิดมาแล้วเนี่ยแพ้โปรตีนนมวัวเนี่ยมีได้สูงเช่นกัน เพราะฉะนั้นดื่มวันละ 1-2 แก้วก็พอ โดยทั่วไปนะคะคนท้องควรจะรับแคลเซียมประมาณ 1,000 ถึง 1,200 มิลลิกรัมนะคะต่อ 1 วัน ซึ่งแคลเซียมก็ไม่ได้มีจากแค่นมเท่านั้น ก็มีจากอาหารหลากหลายนะ เช่นพวกปลาเล็กปลาน้อย หรือว่าผักใบเขียวนะ ก็จะมีแคลเซียมเช่นกัน คราวนี้แคลเซียมมีส่วนสำคัญอย่างไรบ้างกับคุณแม่ตั้งครรภ์ แคลเซียมก็จะช่วยในการเสริมสร้างกระดูกและฟันนะคะของทารกในครรภ์ที่กำลังเจริญเติบโตของเนื้อเยื่อต่างๆนะคะคุณแม่แล้วก็ยังช่วย ลดอาการเป็นตะคริวของคุณแม่ตั้งครรภ์ด้วย เพราะฉะนั้นสำคัญนะคะสำหรับแคลเซียมอาจจะไม่ได้รับจากนมอย่างเดียวนะอาหารอย่างอื่นหลากหลายด้วยนั่นเองค่ะ คราวนี้นม 5 ชนิดนี้นะคะที่อยากแนะนำสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์มีอะไรกันบ้างฟังกันเลยนะนมตัวแรกเลยก็คือนมวัวค่ะ แนะนำคุณแม่ทานนมวัวนะคะ แนะนำว่าควรจะเป็นนมวัวรสจืดนะอาจจะเป็นนมวัวประเภทไหนก็ได้ อาจจะเป็นนมสเตอริไลซ์นมพาสเจอร์ไรซ์นะคะ แล้วแต่คุณแม่ขอให้เป็นนมวัวรสจืดนะคะ ถ้าคุณแม่ที่มีรูปร่างอ้วน BMI เยอะตั้งครรภ์แล้วอ้วน ก็อาจจะใช้พร่องมันเนยก็ได้หรือไขมันต่ำก็ได้ ก็คือเลือกให้เหมาะกับเรานั่นเองค่ะ เพราะนมวัวเนี่ยมีแคลเซียมที่สูงแล้วก็โปรตีนที่สูงเหมาะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์แต่สำคัญนะคะ ไม่ควรจะเกิน 2 แก้วต่อ 1 วัน นมชนิดที่2นะคะที่อยากแนะนำสำหรับคุณแม่ก็คือนมถั่วเหลืองค่ะ หรือน้ำเต้าหู้ก็ได้ ซึ่งตรงนี้ก็มีโปรตีนสูงเช่นกันมีแคลเซียมนะคะ อาจจะไม่เทียบเท่ากับนมวัว แต่ว่าถ้าคุณแม่อยากได้แคลเซียมในปริมาณที่เทียบเท่ากับนมวัวสำหรับนมถั่วเหลืองหรือว่าน้ำเต้าหู้ แนะนำว่าให้ใส่งาดำหรือธัญพืชไปด้วย จะได้แคลเซียมปริมาณใกล้เคียงกับนมวัว ก็ดื่มวันละ 1-2 แก้วเช่นกันนะคะ แต่ถ้าท่านไหนดื่มนมถั่วเหลืองหรือนมวัวนมน้ำเต้าหู้แล้ว มีอาการท้องอืดนะคะก็ควรที่จะเลี่ยงเป็นนมอย่างอื่นนะคะนมที่ 3 ที่อยากแนะนำสำหรับคุณแม่ก็คือนมแพะค่ะนมแพะคุณแม่ตั้งครรภ์ก็สามารถดื่มได้นะคะแต่นมแพะเนี่ยข้อเสียของเขาคือจะกลิ่นนะคะกลิ่นค่อนข้างแรงคุณแม่ตั้งครรภ์บางคนก็อาจจะไม่ชอบแต่คุณค่าทางอาหารโปรตีนแคลเซียมเนี่ยจะมีค่าใกล้เคียงกับนมวัวแต่นมแพะเนี่ยราคาก็จะค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นคุณแม่ก็สามารถเลือกนะที่จะดื่มนมได้ตัวที่4นะคะก็คือเป็นนมผงชงสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์หรือเป็นนม UHT ก็ได้ที่ออกแบบมาพิเศษสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์อาจจะใส่สารต่างๆนะเหมาะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ลงไปนิดหน่อยนะคะคุณแม่สามารถเลือกซื้อได้นมสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์อาจจะชงเองหรือแบบเป็น UHT ก็ได้อันนี้ก็จะราคาค่อนข้างสูงมานิดนึงนะคะแต่ว่าถ้าหากเราไม่มีความคล่องนะคะสภาพคล่องทางเศรษฐกิจก็สามารถดื่มนมวัวรสจืดได้นมโรงเรียนก็ยังได้เลยนะคะสำหรับนมตัวที่5นะคะคือเป็นนมจากธัญพืชนะคะเช่น น้ำนมข้าวหรือว่านมอัลมอนด์นะคะนมอัลมอนด์นี่ก็จะราคาค่อนข้างสูงซึ่งเป็นนมที่มีไขมันต่ำให้พลังงานน้อยนะเหมาะสำหรับคุณแม่ที่มีรูปร่างอ้วนละนะคะ BMI เริ่มเยอะแล้วตั้งครรภ์ก็แนะนำดื่มนมอัลมอนด์ก็ได้แต่ราคาจะค่อนข้างสูงนะคะนี่คือ5นมที่อยากแนะนำสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์นะดื่มนมประเภทไหนก็ได้อย่าดื่มนมแบบเดิมๆซ้ำๆแต่เริ่มตั้งครรภ์จนถึงคลอดแนะนำคุณแม่ว่าให้ดื่มนมสลับหมุนเวียนเปลี่ยนไปนะคะในนมแต่ละอย่างวันนี้อาจจะนมวัวพรุ่งนี้นมถั่วเหลืองใส่งาดำวันถัดไปนมอัลมอนด์หรือ นมสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ก็ได้ก็พยายาม สลับเปลี่ยนไปด้วยเราก็จะได้ไม่เบื่อในรสชาติของนมนะคะแล้วก็ทำให้คุณแม่เนี่ยได้รับสารอาหารหรือว่าโปรตีนหรือว่าแคลเซียมเนี่ยหลากหลายด้วยแต่เน้นย้ำอีกทีนึงนะคะว่าแคลเซียมไม่ได้มีจากนมเท่านั้นสามารถได้จากอาหารอื่นเช่นปลาเล็กปลาน้อยผักใบเขียวนะคะก็มีแคลเซียมที่มีประโยชน์สำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์เช่นกันนะคะนี่คือสิ่งที่คุณแม่ควรที่จะเลือกให้เหมาะกับตัวเองว่านมชนิดไหนเหมาะกับคุณแม่ยังไงก็ลองนำไปดื่มดูนะคะนี่คือคลิปความรู้ดีๆที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันด้วยเมื่อมีคลิปดีๆเราจะได้เจอกันแล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ